เรื่อง ผีเด็กแฝดสาม ในโรงพยาบาลผี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องผีลี้ลับ ก่อนอื่น ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานช่องผีลี้ลับด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ เรื่องเล่าจะเป็นอย่างไร และจะมีความน่ากลัวระดับไหน ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคงเคยได้ยินคำสุภาษิตนี้ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เป็นคำพูดที่ทุกคนคุ้นหู และได้ยินได้ฟังกันมาอย่างช้านาน เรื่องการเกิดแก่เจ็บตายจึงเป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลก ที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย เช่นกันกับเรื่องราวของครอบครัวของคุณนัน คุณนันเล่าว่า เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว คุณนันมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปี ส่วนคุณแม่ของคุณนันอยู่ในวัย ห้าสิบสี่ ปี เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ เป็นเรื่องเล่าของคุณนัน แอดมินขอเข้าเรื่องเลยนะคะ คุณนันเล่าว่า เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นกับตนเองเมื่อสิบกว่าปีก่อน ส่วนตอนนี้คุณแม่ของคุณนันท่านได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อหลายปีที่ผ่านมา เมื่อสิบกว่าปีก่อน คุณแม่ของคุณนันท่านได้มีอาการป่วยจากโรคร้าย และด้วยความที่คุณนันเป็นคนต่างจังหวัด การที่จะได้รับรักษาอาการป่วยของคุณแม่ของคุณนันนั้น ก็ช่างยากลำบาก ทั้งการที่บ้านก็ยากจน จึงได้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเล็กๆในตัวอำเภอเท่านั้น อาการของคุณแม่ของคุณนันตอนนั้น มีเพียงอาการแค่ทรงกับทรุด ไม่มีวี่แววว่าจะรักษาหายได้เลย ตอนนั้นคุณนันเล่าว่า ได้เพียงสิทธิ์รักษาพยาบาลจากบัตร สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเพียงเท่านั้น การที่จะได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลเอกชนดีๆนั้น เป็นไปไม่ได้เลย เพราะทางบ้านก็มีอาชีพแค่ทำไร่ทำนา เป็นชาวบ้านตาดำๆที่หากินตามมีตามเกิดแต่เพียงเท่านั้น คุณนันอาศัยอยู่ในอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงราย คุณนันเล่าว่า รอบนี้คุณแม่ของคุณนันได้มาพักรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครบสองอาทิตย์แล้ว และที่คุณแม่จะต้องนั่งนั่งนอนนอนอยู่ที่โรงพยาบาล เพราะอาการของคุณแม่ก็ไม่ดีขึ้นเลย คุณนันเธอทำหน้าที่ของเธอตามปกติเช่นเคย หลังจากที่เธอเลิกเรียน เธอก็อาบน้ำอาบท่า แล้วมานอนเฝ้าแม่อยู่ที่โรงพยาบาล เธอกับแม่มีกันอยู่แค่สองคนแม่ลูก ส่วนพ่อของเธอได้ทิ้งเธอกับแม่ไปตั้งแต่เด็กๆแล้ว คุณนันเล่าว่าเธอรู้สึกคุ้นชินกับโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นอย่างดี เพราะแม่ของเธอก็เข้าออกโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว คืนวันนั้นเช่นกัน เธอก็มานอนเฝ้าแม่ของเธอเป็นปกติเหมือนทุกวัน แต่เรื่องราวครั้งนี้เป็นวันที่ทำให้เธอต้องจดจำไปตลอดชีวิต คุณนันบอกว่าบรรยากาศภายในโรงพยาบาลตอนนั้น เหมือนทั้งโรงพยาบาลในตึกที่เธออยู่นั้น มีคนไข้รวมๆกันอยู่ไม่ถึงสิบเตียงด้วยซ้ำ คนน้อยและบรรยากาศก็เงียบมาก แต่ที่เธอกับแม่อยู่นั้น เป็นชั้นสองของโรงพยาบาล โรงพยาบาลแห่งนี้มีบันไดอยู่สองฝั่ง ฝั่งแรกคือบันไดตรงกลาง เดินขึ้นตึกเข้าไปจากหน้าประตูก็จะเจอบันไดเลย บันไดจะอยู่ตรงนั้นพอดี และพอขึ้นไปถึงชั้นสอง มองไปทางด้านขวามือ ก็จะเป็นวอร์ดของพยาบาลเฝ้าไข้อยู่ทางด้านขวา พอเดินตรงไปอีกประมาณ ยี่สิบ เมตร ถึงจะเป็นห้องที่คุณแม่และคนป่วยอื่นๆกำลังนอนรักษาตัวอยู่ ข้างๆวอร์ดที่คุณแม่กำลังพักรักษาตัวอยู่นั้น ก็จะเป็นวอร์ดของเด็ก และวอร์ดเด็กก็จะอยู่ติดกับบันไดอีกฝั่งของโรงพยาบาลที่อยู่ริมสุด แต่เหมือนว่าบันไดนั้นจะไม่ค่อยมีคนใช้ เพราะมันเป็นบันไดทางอ้อมและไกลจากที่จอดรถ ขอเข้าเรื่องเลยนะคะ เช่นเคย หลังจากที่คุณนันเลิกเรียนในช่วงเย็นของวันนั้น คุณนันได้ไปอาบน้ำอาบท่าที่บ้าน และเตรียมหุงหาอาหาร พร้อมกับเตรียมชุดนักเรียน มาที่โรงพยาบาลด้วย เพราะทุกเช้า คุณนันเธอจะต้องตื่นล้างหน้าแปรงฟัน ใส่เสื้อผ้า และแต่งตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วค่อยเลยไปเรียนหนังสือต่อ พอเย็นวันนั้นหลังเลิกเรียน คุณนันเตรียมอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เธอจึงได้ขี่รถเครื่องของเธอมาที่โรงพยาบาล เพื่อมาเฝ้าไข้แม่ตามปกติ เธอเดินขึ้นมา จนถึงห้องของแม่เธอ แต่ในใจลึกๆเธอกลับรู้สึกแปลกๆว่าทำไมคืนนี้ตั้งแต่ที่จอดรถแล้วจนมาถึงตึกที่แม่อยู่ถึงไม่เห็นพยาบาลหรือญาติคนป่วยเดินเพ่นพ่านอยู่เลย ทั้งๆที่เป็นเวลาแค่หนึ่งทุ่มมันก็ยังไม่ดึกมาก เพราะปกติเวลานี้คนจะต้องพลุกพล่านแต่คุณนันเธอก็ไม่ได้เอะใจอะไร เธอเดินขึ้นบันไดมาเรื่อยๆจนมาถึงในห้องที่แม่ของเธอได้นอนอยู่ วอร์ดที่แม่ของเธอเป็นเตียงผู้ป่วยรวมมีผู้ป่วยรวมอยู่ในห้องนั้นน่าจะแค่สี่เตียง เธอเอาของมาวางไว้ที่ข้างเตียงของแม่ แต่ในตอนนั้นเธอก็นึกขึ้นได้ว่า กับข้าวที่เธอเตรียมไว้เธอได้ลืมหยิบมาจากบ้าน ครั้นจะขี่รถกลับไปเอามันก็มืดค่ำมากแล้ว เธอจึงได้บอกกับแม่ของเธอว่า
แม่จ๊ะ หนูขอออกไปซื้อข้าวหน้าโรงพยาบาลนะจ๊ะ แล้วแม่จะเอาอะไรหรือเปล่า
เวลาตอนนั้น มันแค่สองทุ่มกว่าๆแม่บอกกลับมาว่า แม่ไม่เอาอะไรหรอก ให้เองรีบไปรีบกลับนะ ตอนนั้นคุณนันเธอก็ไม่ทันได้คิดอะไร ได้แต่คว้าเอาเงินในกระเป๋าเพื่อไปซื้อข้าว ในระหว่างที่เธอเดินออกมาจากห้องนั้นอยู่ๆเธอก็ต้องบอกว่า ไม่รู้ว่าในใจคิดอะไรอยู่ ทำไมตอนนั้นเธอถึงอยากเดินไปตรงบันไดที่อยู่ฝั่งทางขวามือทั้งๆที่เธอไม่เคยเดินลงไปฝั่งนั้นเลย แต่ยังไม่ทันสิ้นความคิด เธอก็เดินตรงไป เพราะกะว่าจะลงบันไดฝั่งนั้น แต่ด้วยความที่เธอรู้สึกแปลกใจ ตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วที่เดินเข้ามาในโรงพยาบาล เธอก็บอกว่า มันเงียบจนผิดปกติ จนทำให้รู้สึกถึงความแปลกประหลาดของโรงพยาบาลแห่งนี้ซึ่งไม่เคยเจอมาก่อน ตอนนี้บนตึกของโรงพยาบาลมีแสงที่ให้ความสว่างเพียงแค่หลอดไฟตรงทางเดินเท่านั้นซึ่งทางเดินมีเพียงแสงไฟสลัวสลัวไม่สว่างมากนัก ส่วนไฟในห้องของผู้ป่วยก็ถูกปิดลงแล้ว ในระหว่างที่เธอกำลังก้าวเดินอยู่นั้น เกือบจะถึงวอร์ดของเด็ก เธอก็กำลังครุ่นคิดอยู่ว่า เธอจะมองเข้าไปดูที่วอร์ดเด็กดีไหม แต่ด้วยความที่เธออยากรู้ วันนี้มีผู้ป่วยเด็กมารักษาอยู่หรือเปล่า แต่อีกใจของเธอก็ดันคิดขึ้นมาทันทีว่า
แล้วถ้าไม่มีเด็กหรือคนอยู่ล่ะ จะทำอย่างไรดี ในเมื่อห้องเด็กตอนนี้ไฟก็ปิดหมดแล้ว เหลือเพียงแค่ไฟตรงทางเดินที่พอสาดส่องเข้าไป ทำให้เห็นบรรยากาศภายในห้องได้บ้าง
แต่ในใจลึกๆตอนนั้นคุณนันก็เริ่มรู้สึกกลัว อีกทั้งหมาในโรงพยาบาล ก็เริ่มส่งเสียงเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆ เธอเริ่มเร่งฝีเท้าของเธอให้เร็วขึ้น แต่ในขณะที่เธอกำลังจะเดินพ้นวอร์ดของเด็กนั้น อยู่ๆ หูของเธอ ก็ดันได้ยินเข้ากับเสียงเสียงหนึ่ง เสียงนั้นเป็นเสียงเด็กทารกกำลังหัวเราะชอบใจอะไรบางอย่าง เหมือนกำลังเล่นอะไรสนุกสนุก หรือกำลังหยอกล้ออะไรกันอยู่แน่ เสียงเด็กทารกสองสามคนกำลังหัวเราะชอบใจกันอย่างมาก คุณนั้นได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าคงไม่มีอะไรหรอก ทั้งๆที่ตอนนั้นเธอเริ่มขนหัวลุกแบบไม่ทราบสาเหตุ ระหว่างที่เธอกำลังก้าวขาเดินอยู่นั้น อยู่ๆ ก็มีลูกบอลลูกกลมๆเล็กๆกลิ้งมาหยุดอยู่ที่ตรงเท้าของเธอ เธอจึงหยุดยืนมองและด้วยความตกใจเล็กน้อย ตอนนั้นเธอได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า
คงไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้มีอะไรน่ากลัว อย่างที่คิดหรอก เพราะผีไม่มีจริงอยู่บนโลกใบนี้
ตอนนั้นเธอเริ่มทำใจดีสู้เสือ แล้วก้มลงไปหยิบลูกฟุตบอลขึ้นมา ทันใดนั้นเสียงเด็ก ที่กำลังหัวเราะกันอย่างสนุกสนานเมื่อสักครู่ ก็ได้เงียบหายไป คุณนานเธอจึงคิดว่าเธอจะเอาลูกฟุตบอลอันนั้นเข้าไปให้กับเด็กที่อยู่ในวอร์ดนั้น พอเธอหยิบลูกบอลแล้วลุกขึ้น ในมือของเธอที่กำลังถือลูกบอลอยู่นั้น อยู่ๆลูกบอลก็ต้องล่วงหลุดจากมือของเธอออกไป ด้วยความที่เธอตกใจ จนสติของเธอแทบจะหลุดกระเจิง เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเธอนั่นก็คือ คุณนันเห็นเด็กทารกสามคน เนื้อตัวมอมแมมสกปรก อายุน่าจะราวๆสองสามขวบยืนอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าวอร์ดเด็ก ที่ห่างจากตัวเธอไม่ถึงหนึ่งเมตร ตอนนั้นคุณนันค่อยๆลุกขึ้น แล้วค่อยๆมองไป ที่ใบหน้าของเด็กสามคนนั้น คุณนันเล่าถึงความรู้สึกของเธอไว้ว่า ตอนนั้นเธอแทบสติแตก แทบจะหยุดหายใจ เธอแทบจะเป็นลมล้มลงตรงนั้นเลย เพราะภาพที่เธอเห็นอยู่ตรงหน้าคือร่างของเด็กสามคนนั้น มีเพียงใบหน้าเรียบๆบนใบหน้านั้นไม่มีหู ไม่มีตา ไม่มีคิ้ว ไม่มีจมูก และไม่มีปากเลย ด้วยความที่เธอกำลังรู้สึกกลัวสุดขีด ณ ตอนนั้นเธอบอกว่า ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนเวลานั้นมันช่างยาวนานมาก เหมือนไม่มีใครเห็นและเดินผ่านมาตรงนั้นเลย เธอได้แต่ยืนอึ้งกับภาพที่เห็น และทำได้เพียงยืนจ้องหน้าเด็กสามคนนั้น คุณนันทำได้เพียงยืนน้ำตาไหลอาบแก้ม จะก้าวขาวิ่งก็ก้าวขาไม่ออก จะร้องเรียกให้คนมาช่วยก็เรียกไม่ได้ พลันตอนนั้นก็มีเสียงหมาเห่าหอนขึ้นอีกครั้ง พร้อมด้วยเสียงหัวเราะของเด็กสองสามคนนั้นกำลังหัวเราะเยาะเธอ เหมือนกำลังชอบใจอะไรบางอย่าง เธอจึงทรุดลงนั่งอยู่ตรงหน้าของเด็กสามคนนั้น เธอพยายามยกมือขึ้น เพื่อพนมมือไหว้แล้วสวดมนต์ เพราะเธอไม่อยากเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเธอตอนนี้อีกแล้ว คุณนันเธอจึงหลับตาแล้วเริ่มสวดมนต์ คุณนันบอกว่าด้วยความที่ตอนนั้นเธอกำลังกลัวมาก จึงไม่รู้ว่าเธอเองสวดมนต์ผิดถูกหรือไม่ พอเธอเริ่มสวดมนต์ไปได้สักพัก เธอจึงได้พยายามลืมตาขึ้นมา ทีละนิด ทีละนิด เพื่อดูว่าผีเด็กสามตัวนั้นยังยืนอยู่ตรงหน้าของเธออยู่หรือไม่ แต่พอเธอลืมตาขึ้นมา เธอก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อตอนนี้ผีเด็กสามตัวนั้นไม่ได้ยืนอยู่ที่เดิมอีกแล้ว แต่สิ่งที่เธอเห็นก็คือ ผีเด็กสามตัวนั้น ตอนนี้ได้มานั่งล้อมรอบตัวของเธอ แต่ยังไม่จบ เพราะภาพที่คุณนันเห็นนั่นก็คือ พวกผีเด็กสามตัวนั้นได้ยกมือขึ้นพนมไหว้และทำตามเธอ คุณนันบอกว่า ตอนนั้น เธอสติหลุดแล้วสลบไปเลย เธอสลบไปแบบไม่ได้สติอีกเลย คุณนันเธอมารู้ตัวอีกครั้งก็ตอนที่มีพยาบาลสองคนมาปฐมพยาบาลเพื่อให้เธอรู้สึกตัวตื่น พอเธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเธอก็ร้องไห้หนักมาก เธอจึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เธอได้เจอให้กับพยาบาลสองคนนั้นฟัง พอพยาบาลสองคนนั้นฟังจบ จึงเล่าเรื่องทั้งหมด ให้เธอและแม่ของเธอฟังว่า
เมื่อสี่เดือนที่แล้วได้มีผู้หญิงชาวเขาคนหนึ่ง มาคลอดลูกอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ด้วยความที่ผู้หญิงคนนั้นเป็นชาวเขาชาวดอยบ้านอยู่ห่างไกลความเจริญและผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้รับการตรวจครรภ์หรือฝากครรภ์จากแพทย์แต่อย่างใดเลยเพราะผู้หญิงคนนั้นก็ไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าตั้งครรภ์ และเด็กในครรภ์นั้นก็เป็นเด็กแฝดสามคน ผู้หญิงคนนั้นจึงไม่ได้ดูแลตัวเองเลย และด้วยความที่เป็นท้องแรกด้วย แล้วอยู่ๆผู้หญิงคนนั้น ก็ปวดท้องหนักมาก ด้วยความที่เธอทำงานหนักจึงทำให้แท้งลูกแฝดสามทันที จึงทำให้เกิดเรื่องน่าเศร้าใจแบบนี้ขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคนไข้ที่มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ รวมถึงญาติคนที่มาเฝ้าไข้และหมอพยาบาล ต่างก็พบเจอเรื่องราวแปลกๆหรือที่เรียกว่า เจอผีเด็กแฝดหลอกอยู่เสมอ จนกระทั่งบุคลากรทางการแพทย์ ได้เริ่มพากันทยอยลาออกเป็นจำนวนมาก จึงเหลือพยาบาลอยู่ทั้งหมดผลัดเวรกันแค่รอบละสองคนตามที่คุณนันได้เห็น ว่าภายในโรงพยาบาลมันเงียบแปลกๆตั้งแต่ตอนแรกนั่นเลยค่ะ
คุณนันบอกว่าปัจจุบันทางโรงพยาบาลแห่งนี้ก็ไม่ทราบว่ายังมีอยู่หรือเปล่า เพราะคุณนันได้มาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวและลูกกับสามีอยู่ที่กรุงเทพ ทั้งด้วยคุณแม่ของคุณนันก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อหลายปีแล้ว คุณนันจึงไม่ได้กลับไปที่จังหวัดเชียงรายอีกเลย ส่วนเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้จะเชื่อหรือไม่ท่านผู้ฟังควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้คะแนนความน่ากลัวกับแอดมินได้นะคะ คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ